อย่างที่บอกนะคะว่าเราชอบทำอาหารแล้วก็ชอบทานอาหารที่บ้านมากๆ วันนี้อากาศดีก็เลยอยากจะทำดินเนอร์หลังบ้านซะหน่อยนะคะดินเนอร์วันนี้ก็จะมีเห็ดแชมปิญญองผัดเนยกระเทียมนะคะเมนูนี้เราจะทำง่ายๆเลยปรุงแค่เกลือเท่านั้น แล้วคืออร่อยหอมมากๆนะเพราะเห็ดแชมปิญญองมันอร่อยอยู่แล้วเนาะส่วนตัวเนื้อสเต็กเราก็ซื้อเนื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะเนื้อที่นี่เขาอร่อยมากๆวันนี้ที่กินคู่กันก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งนะแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะที่เราทำคลิปครั้งก่อนไปลองไปดูได้สเต็กเราก็จะให้สุกประมาณนี้นะแบบ medium แล้วเราก็จะมีมะเขือเทศเชอรี่ย่างไปด้วยคือกินคู่กันอร่อยมากๆมันจะเปรี้ยวๆหวานๆนิดหน่อยทานคู่กับสเต็กคือสุดยอดเลยสเต็กของเราก็เสร็จแล้วประมาณนี้นะทุกคนคืออร่อยมากๆชอบ ถ้าใครชอบแบบไม่สุกมากก็ย่างตามใจชอบได้เลยนะบรรยากาศหลังบ้านเราเวลามีแดดนะคือมันดีมากๆโรแมนติกสุดๆเลยวันนี้อยู่กันสองคนลูกๆไปอยู่ที่บ้านแม่ย่านะก็จะประมาณนี้ค่ะ